ทราบไหมว่าเทวดาเนี่ยมันลบลาฆ่าฟันกันด้วยนะ จอมเทพมาถามพระศาสดาว่า ทำไมยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรเทวดามนุษย์มันทะเลาะเบาะแว้งกันหมดเลยไม่เว้นเลยนะ ทั้งที่ตั้งใจว่าจะไม่เบียดเบียนกันนะแต่ก็ไม่อาจกระทำสิ่งนั้นได้ เป็นเพราะเหตุอะไร พระศาสดาบอกว่า เพราะทำสองอย่าง อิจฉาตระหนี่นะอิสสาและมัจฉริยะ อิสสาคือความอิจฉามัจฉริยะคือความตระหนี่ คนที่ทะเลาะกันเนี่ยมันจะมีธรรมสองอย่างเนี่ยอยู่ในตัวเขาเนี่ย อิจฉากันตระหนี่กัน นะ เทวดาก็เป็นนะ จอมเทพก็ถามพระศาสดาต่อไปว่าแล้วความอิจฉากับความตระหนี่นั้นมีเหตุเกิดจากอะไรสาวอิทัปปัจจตานะเหตุเกิดนะ พระเจ้าก็ตรัสว่าเพราะสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รัก รักอะไรไม่รักอะไรเดี๋ยวอิจฉากับตระหนี่จะเกิดขึ้น นะ นะ เพราะนั้นพระเจ้าให้วางจิตเป็นกลาง รักอะไรมาเกลียดอะไรมาวางเฉยๆไว้ก่อน